ตามด้วย 55L มาให้พลอยเลยมา ลูกนี้เอาไปเลย ลูกรีวิวนะ เอาลูกนี้ไปเลย โอ้ยแต่ถ้าเปิดวันนี้2ลูกเนี่ยหนูบอกเลยนะหนูไม่ได้เปิดอีกพักใหญ่เลยนะพี่นะ <laughs> วันนี้เปิดไปแล้ว2ลูกเนี่ยไม่ได้เปิดกันอีกพักใหญ่เลยนะ 55L
พี่เพลิน
<coughs> โอ้โหไอคอแตกมาก ไอคอแตกมาก แป๊บนึงนะ สวยลูกค้าใครดูวันนี้แล้วแบบว่าเอาลูกใหม่ได้เลยอ่ะ เปิด2ลูกอ่ะติดติดกันงานสวยทุกลูกเลย นะคะ พี่เพลินเอาจนได้อะพี่เพลินแคปเลยมา สวยมาก พี่เพลินแคปเลยค่ะ นะคะที่เหลือเอาลูกใหม่ได้ไหม เอาลูกใหม่ได้ไหม น่ารักมาก โอ้น้ำตาจะไหล <laughs> แป๊บนึงนะแสบตาด้วย น่ารักมากลูกค้าเอาเป็นลูกใหม่ได้ไหมคะ อันนี้คือแบบว่า ดึงมาเปิดนะอุ้ยสวยนะเนี่ยดูดีโอ้90 โล 4,900 ลูกค้า แล้วเจ้าใหญ่กำลังจะตัดอ่ะ เจ้าใหญ่อ่ะกำลังจะตัดแล้วพี่โอ้ยน้ำตาจะไหลจะหมด <laughs> มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วใครเอาลูกใหม่ได้นะพิมพ์รับลูกใหม่เลยค่ะพี่หนูเก็บให้ลูกค้าหน้าไลฟ์ก่อนเลยหนูเก็บให้ลูกค้าหน้าไลฟ์ก่อนเลยโอเคไหมใครจะเอาลูกใหม่พิมพ์รับนะคะตามด้วยจำนวนได้เลยรับ1รับ2รับ3ว่ามาเร็วพี่เร็ว เก็บให้ลูกค้าหน้าไลฟ์ก่อนเลยเร็วพี่ นะคะ 55L จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ใครเอาหน้าไลฟ์นะราคา 4,900 นะพี่นะ 4,900 ลูกใหม่นะไม่ใช่ลูกรีวิวนะพี่อุ้ยน้ำตาไหลยืนร้องไห้อยู่คนเดียว
ขายผ้าหมดเลยเนาะ
ขายผ้าหมดร้องไห้ไม่รู้จะเอาอะไรขายแล้วเนี่ยคือสั่งมาเผื่อนะเนี่ยโต้ที่เพิ่งลงอ่ะคือเผื่อกะว่าขายอีกสักพักหนึ่งอ่ะพี่เพราะว่าของมันจะมาแค่เดือนละรอบไงเต็มที่คือ2รอบนี่คืออัดแน่นๆเลยนะแต่ว่าตัวเนี้ยจะหมดแล้วจริง 55L ตอนนี้ขายดีมากแล้วเปิดลูกไหนก็สวยเนี่ยตัวสวยๆออกเยอะมากพี่จ๋า น่ารัก น่ารักกุ๊กกิ๊กน่ารักปุ๊กปิ๊ก นะคะของพี่คนแรกอะได้จ่ายตังยัง <laughs> พอแชทตอนนี้เยอะมากเห็นพี่เขามาทวงอยู่ว่าเมื่อไหร่จะอ่านแชทนะรอเลยลูกค้าใครจะเอฟลูกใหม่พิมพ์จำนวนมาได้เลยพิมพ์รับตามด้วยจำนวนได้เลยนะคะรีวิวขายแล้วเรียบร้อยพี่เพลินได้นะคะ พี่เพลินได้ต้องให้เขาจริงๆ เขารอ CF อยู่แล้ว <laughs> คนนี้เขารอ CF อยู่แล้วเนี่ยดูสิ 55L ลูกค้า ไหมพรมแฟชั่นนะคะ นี่ไหมพรมแฟชั่นสวยมาก 4,900 อันนี้ของลูกรีวิวหนูก็ลดให้ 500 อยู่แล้วเนาะแต่ว่าโอนยอดก่อนปิดไลฟ์โอนยอดก่อนจบไลฟ์นะคุณพี่นะได้ไปเลยราคาส่วนลด 500 นะคะเอาส่วนลด 500 ไปเลยจ้ะลดจากยอดไปเลยนะคะ 4,900 ก็จะเหลือ 4,400 นะคะ อุ้ยสีหวานๆมา ม่วงๆเนี่ยแล้วมันจะมีติดแบบว่าแขนยาว 4-5 ส่วนอย่างเงี้ยผสมไปด้วยนะพลอยแจ้งแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่เยอะนะคะจะมีติดไปเต็มที่คือ 10% ประมาณนี้ 10% ของกระสอบ 10% 20% ไม่เกินนี้หรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขนสั้นปกติเลยค่ะนะคะสวยตัวนี้สวย นะคะสวยๆเลยลูกค้าจะหมดแล้วนะ 55L อ่ะใครจะเอา1เอา2เอา3พิมพ์รับมาได้เลย นะคะเก็บให้หน้าไลฟ์ก่อนหนูเก็บให้หน้าไลฟ์ก่อนเพราะเดี๋ยวหลังบ้านตอนนี้เขามีดีลไว้อยู่50ลูกตัดหมดแล้วคือหมดเลยถ้าตัดหมดแล้วคือพี่ต้องไปรอล็อตหน้าเลย <laughs> ช่วงมีนา นะคะต้องไปเจอกันอีกทีมีนาเลยลูกค้า น่ารักอ่ะ มันแฟชั่นแล้วมันทำราคาได้ลูกค้าลงตลาดเน้นขายถูกแฟชั่นวัยรุ่นได้ส่วนใครที่อยากได้สายเดี่ยวเลยนะสายเดี่ยวล้วนๆนะคะพี่หนูมีเป็น 60 SS ได้ไหม 60 SS ทักไปขอดูได้เลยราคาเท่ากัน สีพาสเทล สีพาสเทล มินิมอล นะ 60 SS ก็สวยเป็นสายเดี่ยวล้วนเลยค่ะสายเดี่ยวล้วนๆเลย นะคะเนี่ย crop เต็มตัวแขนกุดแขน 4-5 ส่วน นะคะดูเดือดมากรหัสนี้ใครจะเอาลูกใหม่ได้เอาเลยนะ ลูกค้าน่ารักค่ะสวยไหมพรมแฟชั่นซื้อคู่กับ059ได้ลูกค้าถ้าแนะนำนะซื้อคู่กับ059ก็ได้เพราะว่า059มันก็จะมีความแฟชั่นอีกแบบอะโทนแบบใส่ทำงานใส่อะไรอย่างเงี้ยได้มีความเรียบร้อยขึ้นมานิดนึงมีความสุภาพขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นพวก059เลยอันนี้ก็จะมีความแบบใส่ธรรมดานะอุ๊ยอันนี้มีแบรนด์ด้วย Uniqlo ค่ะ เจอแบรนด์นี่คือขุมทรัพย์มากงานจีน จริง นะคะแต่ใดๆเนี่ยพี่ขาเปิดแล้วเจอทรงสวยๆผ้าสวยๆนะ ก็กรี๊ดแล้วอันนี้ผูกโบข้างหลังเห็นไหมมันจะมีพวกแขน 4-5 ส่วนอย่างเงี้ยค่ะผสมไปด้วยนะลูกค้าแขนยาวๆหน่อยแขน 4-5 ส่วนอย่างเงี้ยมีผสมไปด้วยนะคะก็เลยไม่ได้ตีเป็นแขนสั้นล้วนแต่แขนสั้นทั้งเกือบทั้งหมดนั่นแหละส่วนใหญ่ก็ออกแขนสั้นค่ะพี่สวยค่ะ 55L นะคะรีบไปเอ่ยรีบไปเอ่ยรีบไปเอ่ย รีบไปเลยรีบไปเลยน่ารัก กระดุมหน้า สวมหัวแต่ถามว่าเอ้ยมันมีแบบแก่ๆมีติดไปไหมมีผสมไปด้วยนะลูกค้าไม่ใช่ว่าไม่มีนะอย่างที่บอกตลอดผ้ากระสอบอะค่ะมันจะเป็นหัวเกตหัวกลางหางเนาะตำหนิเสียก็จะมีติดไปอยู่แล้ว 1-15% มีติดไปอยู่แล้ว แต่ว่า แบบแก่ออกมากน้อยแก่แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแม่บางทีแม่คัดได้แม่คัดเอาไว้ไปทำไปเลหลังไปเลยเอาเลยอย่างนั้นก็ได้นะคะ นี่ สวย ผ้าเลิศ 55L ใครจะเอาลูกใหม่ไหมมีใครจะเอาลูกใหม่ไหมพี่ F หน้าไลฟ์เนี่ยหนูเก็บของให้เลยพี่ได้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้แชทหลังบ้านอ่ะจะ late นิดนึงนะแชทหลังบ้านตอนนี้จะ late นิดนึงนะพี่นะกลัวไม่ได้ของ F หน้าไลฟ์เนี่ยได้แน่นอนเดี๋ยวเก็บไว้ให้ เดี๋ยวโอ้โห Y2K มาฝอไม่ไหวลูกไหนก็สวยอ่ะ 55L อ่ะ ลูกไหนก็สวยแม่ ลูกไหนก็ได้เลย ลูกไหนก็ได้ใครเล็งอยู่ลูกใหม่ นะคะเอาลูกใหม่ได้เอาเลย ลูกไหนก็ได้เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ลูกของพี่ฝ้ายนะ ก็มี วิอันนี้ติ่งติ่งติ่งตังตังติงเป็นโบร นะคะ มีทุกลูก บางทีมันจะเหมือนพวกผ้ามือหนึ่งด้วยแบบมันจะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยลูกค้านี่โฮลิสเตอร์ นะคะโฮลิสเตอร์จ้า ตัวไหนก็ได้สีสันสวยมาก เนี่ย crop แบบนี้ นะคะ ยกลูก90โลประมาณ400ตัวละกันประมาณนี้400ตัวนะคะลูกค้า 4,900 นะคะ 4,900 บาทเดี๋ยววันอื่นเดี๋ยววันอื่นหาเอา059มาเปิดให้ นะลูกค้านะเดี๋ยวหา059มาเปิดให้แล้วก็โปรโมชั่น Valentine's Day นี้จะมีอะไรเอามาลดราคามีอะไรเอามาแบบไลฟ์สดนะพี่นะฝากกดติดตามไว้ด้วยวันนี้ก็12แล้วเนาะอีก2วัน อีก2วันเดี๋ยวเจอกันวาเลนไทน์ Valentine's Day เดี๋ยวหาโปรโมชั่นมาให้เหมือนเดิมน่ารักอ่ะสีเขียวอ่ะชอบก็จัดประหยัดทำไม ชอบก็ซื้อชอบก็เอาเลยพี่ นะคะ ประหยัดทำไม90โล 4,900 นะคะ90โล 4,900 นะพี่นะ เอาเลยเอาได้เอาเลยอู้ไม่รู้จะหยิบตัวไหนก่อนนี่ ไงล่ะน่ารักน่ารัก <laughs> สวยขิงทำไมไม่ใช่ของเราด้วยนะของลูกค้าด้วยนะอันเนี้ย <laughs> ไม่ใช่กระสอบของเราด้วยนะกระสอบลูกค้าซื้อแล้วด้วยตอนนี้ไม่รู้จะขิงทำไมเนี่ยแต่ว่าสวยใครจะเอาลูกใหม่นะแคปไลฟ์สดได้เลยค่ะ 55L ลูกค้าไหมพรมบาง 55L ถ้ากดแบบ2ลูกได้3ลูกได้นะเอาเลยพลอยแนะนำเพราะว่า มันจะได้ไปคัดหัวได้เยอะๆอ่ะพี่นะเหมือนถ้าใครแบบเพิ่งลงพวกไหมพรมครั้งแรกเนี้ยค่ะพี่จ๋าเอาไปสัก2ลูก เอาไปสัก2ลูกมันจะได้คัดหัวแบบสวยๆปังๆเวอร์ๆอ่ะวัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะได้เยอะๆแล้วก็แขวนให้เต็มราวเลยแนะนำนะคะแนะนำ เนี่ยสวยมากอุ้ยสวยอ่ะเหมือนพวกช็อป ซาลงซาร่าเลย
พูดถึงก็มาเลยซาร่า
อ่ะซาร่าไปจ้าพูดถึงก็มาเห็นไหม แป๊บหนึ่งนะโอ้โห กรีดไปแล้ว กรีดไปแล้วเจ้าของกระสอบสวย สวยในอันนี้หนูไลฟ์ในร่มนะพี่มันเลยอาจจะดูแบบมืดมืดครึมๆนิดนึงนะเข้ามาในโกดังลึกนิดนึง นะคะมันเลยจะดูมืดมืดนิดนึงนะเลยจะดูมืดมืดนิดนึงนะคะแต่งานจริงคือสีสดมาก เนี่ยสวยไหม4-5 ส่วนแขนยาวอย่างเงี้ยก็ไปได้ นะคะเนี่ยน่ารัก90 โล 4,900 ราคาไม่รวมค่าส่งนะคะถ้าภาคกลางค่าส่งก็ประมาณ405 บาทประมาณนี้ลูกละนะลูกละ405 บาทแต่ถ้า ไปลาลามูฟอ่ะ อยู่โซนดอนเมืองบางเขนรามอินทราอย่างเงี้ยค่ะส่งได้นะหรือกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะถ้าเช่าโซนใกล้ๆที่พลอยบอกอ่ะก็คือเต็มที่ประมาณ300-400พี่แต่พี่ไปได้2ลูก3ลูกเลยนะ เสียค่าส่งแค่นี้เลยแนะนำว่าถ้าซื้อเยอะนะ ซื้อเยอะหลายๆลูกเนี่ยไปลาลามูฟได้เลยโซนกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าอย่างที่บอกว่าโซนไกลหน่อยบางบอน โซนไกลเลยอ่ะจะออกพระราม2อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สมุทรปราการ <laughs> สมุทรปราการอย่างนี้ก็คือแบบโซนไกลหน่อยก็ไปหลายลูกก็จะคุ้มนั่นแหละอย่างที่บอกแล้วมันวันเดียวถึงถ้าลาลามูฟนะลูกค้าลาลามูฟวันเดียวถึงบางทีลูกค้านะอยู่สระบุรีลูกค้าอยู่ฉะเชิงเทราก็ส่งรถมารับนะพี่ไปลาลามูฟเหมือนกันนะเอาเพราะว่าบางทีเล่นอย่างเงี้ยทีละ2ลูกเอาทีละ2ลูกอีก 3-4 วันมาเอาใหม่อย่างเงี้ยค่ะพี่ไปลาลามูฟเลยไว วันเดียวถึงนะคะลูกค้าแต่ว่าอยากให้สั่งล่วงหน้ากันไว้นิดนึงนะแบบว่าสั่งเช้าบ่ายส่งถึงเย็นอย่างเงี้ยค่ะพี่อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยได้เลยอย่างนี้ได้เลยโอเคไหมลาลามูฟมีบริการให้นะลูกค้าฝากไว้ด้วยอุ้ยน่ารักเนี่ยใครอยากได้พันเนี้ยลูกค้า 60SS นะ 60SS ค่ะไปดูรหัสนู้นก็ได้ 60SS 59 แพนด้า 55L เนี่ย3เบอร์นี้เลยขายด้วยกันได้ 4,900 ราคาเท่ากันหมดด้วยราคาเท่ากันหมดไม่มีแบบแพงกว่าถูกกว่านะคะไม่มีแพงกว่าถูกกว่าแต่จริงๆถ้าเป็นพวกสายเดี่ยวจะได้จำนวน มันจะได้จำนวนพี่ถ้าเป็นสายเดี่ยวอ่ะ จะได้จำนวนเยอะกว่า นะคะพยายามหาเขียวๆอยู่เขียวๆมีเขียวๆที่ใช่อีกไหมอุ้ย
ที่ใช่ด้วยนะ
เป็นคนชอบสีเขียวลูกค้าเนี่ย น่ารักนะบางคนใส่อาจจะวินเทจนิดนึงแต่ถ้าพอใส่จะเป็นแฟชั่นนี่ขิงตัวเองอีกขิงตัวเองอีก
พี่พลอย
ใครอยากได้ลูกใหม่นะลูกค้า น่ารัก Y2K ได้
เผื่อพี่เขาชอบ
4,955L ดูไปเพลินๆก่อนอันนี้ลูกของพี่เพลินเนาะเนี่ยดูไปเพลินๆดูของพี่เพลินไปเพลินๆก่อนแล้วใครจะไปเอาลูกใหม่ นะคะก็ไปสั่งได้เลยลูกค้ายังมีอยู่นะคะตอนนี้นะตอนนี้ยังมีอยู่นะแต่ไม่แน่ใจนะลูกค้าอีก 2-3 วันนะหมดก็คือรอเป็นรอบเดือนมีนาเลยเพราะฉะนั้นไขก่อนรวยก่อนจ้าแม่เอาไปเลยเอาไปโลด รีบซื้อไว้เลยจ้ะ10 ลูกมีเลทถูกลงอีกนะ10 ลูกมีถูกลงอีกลูกค้าแต่อาจจะบอกก่อนนะว่าอาจจะไม่ได้ลดแบบเยอะมากอาจพอแจ้งเลยเพราะว่าราคาตัวนี้ถูกมันถูกตั้งแต่ลูกแรกแล้วพี่มันถูกตั้งแต่ลูกแรกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน้องจะขอราคา10 ลูกขึ้นไปถูกลงอีกคือใครใช้เยอะอยู่แล้วอ่ะพี่ใช้เดือนนึงอ่ะอาทิตย์หนึ่งอ่ะพี่ไลฟ์สดทีละ 3-4 ลูกเดือนหนึ่งพี่ใช้10 ลูกขึ้นเนี่ยถึงอยู่แล้วซื้อไว้ก็ได้10 ลูกเพื่อที่จะเอาราคาส่งที่ถูกลงอีกโอเคปะ จัดได้เลยนะลูกค้านะขายต่อยกสอบก็ได้อะรหัสเนี้ยเลิศ ขายต่อยกสอบก็ได้เอาไปบวกเพิ่มกันได้เลย นะคะ ซื้อเลท10 ลูกบวกเพิ่มขายสัก 5,500 5,900 ก็ว่ากันไปแล้วแต่ลูกค้าเลยมีบริการฝากส่งในนามให้ด้วยนะคะลดนะ เริ่มได้หมดเลยจะเป็นพ่อค้าปลีกหรือว่าพ่อค้าส่งนะคะเริ่มได้หมดเลยค่ะยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะลูกค้านะอ่ะเดี๋ยวพลอยขออนุญาตแบบว่าโกยไปเก็บไปนะพี่นะโชว์ผ้าไปนะจะได้แบบว่าว่องไวว่องไวนิดนึง พรุ่งนี้มีรอบส่งนิ่มซี่เสงย้ำอีกรอบนึงนะลูกค้า เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำพูนลำปางออเดอร์ได้นอกจากแนวงานแฟชั่นงานกันหนาวบางที่ยังหนาวยังเย็นอยู่ยังใช้นะคะแจ็คเก็ตกันหนาวเสื้อบุนวมอะไรที่จัดโปรโมชั่นน่ะลูกค้าโปรโมชั่นเดือนนี้โอ้เท่เห็นไหม โปรโมชั่นเดือนนี้ มีจัดหลายตัวยังต่อโปรมาหลายตัวนะลูกค้าก็ไปซื้อเก็บเอาไว้ได้เลยค่ะต้องบอกว่างานหนาวหนูน่าจะเซลล์ถึงแค่เดือนสิ้นเดือนเนี้ยสุดท้ายแล้วนะพี่นะงานหนาวงานบางตัวที่จัดโปรโมชั่นนะคะเดือนนี้น่าจะเป็นรอบเดือนสุดท้ายแล้ว ที่จะได้ต่อโปรโมชั่นเพราะฉะนั้นซื้อเก็บเอาไว้ได้ซื้อเก็บเลยค่ะพี่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงมีนาก็น่าจะยิงยาวเป็นงานแฟชั่นทั้งหมดเลยนะคะงานหนาวอาจจะไม่ได้เอามาจัดโปรโมชั่นให้แล้วโอ้โหเพราะฉะนั้นใครที่เก็บไว้ได้นะตุนไว้ได้ตัวไหนหายากๆนะ ซื้อไว้เลยจ้ะพี่คุ้มมากเพราะว่าตอนนี้จะโปรถูกกว่าราคาขายปกติ นะคะ 55L ด้วยอย่างช่วงเนี้ยยังพยายามว่าหามาเยอะๆอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอขายพวกช่วงธันวาช่วงอะไรเงี้ยไม่พอเลยได้มาน้อยด้วยนะคะ ได้มาน้อยด้วยคุณพี่เริ่มตุนเริ่มเก็บกันตั้งแต่ต้นปีนี้แหละของจริงของแท้นะคะนี่ไม่ได้เอาไอตัวไหมพรม902มาให้ดูด้วยนะลูกค้าตัวอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเหมือนกันนอกจาก 55L นะจะเป็นตัว 902A ด้วยอีกรุ่นหนึ่ง 2,000 กว่าบาทอะไหมพรมญี่ปุ่น H&M ค่ะ หลายตัวมากไหมพรมเอาเป็นว่าฝาก 55L ตัวนี้ไว้ด้วยวันนี้ได้เปิด 55L 2 ลูกเลยนะ2 ลูกเลยนะคะเปิดลูกใหม่ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วเห็นรีวิวแล้ว2ลูกออกไม่หนีกันเลยมีแฟชั่นออกทุกลูกนะคะมีแฟชั่นให้ลุ้นทุกลูกนะคะเพราะฉะนั้นเอาลูกใหม่ไปได้เลยค่ะสวย สวยแน่นอนสวยถูกใจแน่นอนลูกค้า 4,900 บาท นะคะ 4,900 ดึงมา 4,955L รีบไปสั่งซื้อนะวันนี้วันจันทร์อุ้ยแอดพิง standby ถึง 3 ทุ่มเลยวันนี้รับยอดรับออเดอร์ลูกค้าโอนเงินแจ้งสลิปแจ้งที่อยู่ไม่เกิน 3 ทุ่มนะคะส่ง business รอบวันพรุ่งนี้เลยแล้วก็นิ่มซี่เสงด้วยถ้าโอนยอดวันนี้ ได้ส่งพรุ่งนี้แน่นอนแต่ถ้าโอนพรุ่งนี้เช้าอะค่ะพี่นิ่มซี่เสงอะพี่ต้องไปลุ้นอีกทีนึงนะว่ารถจะเต็มไม่เต็มถ้าเต็มก็ไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นเอาชัวร์ๆโอนไว้เลยจากวันนี้ today welcome <laughs> Lalamove นะก็สามารถโอนยอดเปิดแบบว่าเปิดคิวไว้ก่อนได้เลยเปิดคิวไว้ก่อนได้เลยว่าเดี๋ยวของพี่ล็อกคิวให้ส่งพรุ่งนี้9 โมงนะคะพรุ่งนี้เช้านะล็อกคิวไว้ได้เลยค่ะพี่ 2-3 ลูกว่าไปนะคะฝากด้วยนะ 55L
ผ้ากระสอบ
ลดเห็นไหมมันไปได้มันสวยมันคัดสวยๆได้หลายตัวมากคุณพี่น่ารักนะคะฝากไว้ด้วยนะ 55L วันนี้2ลูกเลยนะคะแจ็คเก็ตL05 เนาะแล้วก็จะมีตัวเสื้อยืดแขนยาวเมื่อกี้ยังว่างอยู่อีกหนึ่งลูกลูกค้าปล่อยเซลล์ให้นะ 6,500 เหลือ 5,500 เอาได้เอาเลยลูกสุดท้ายแล้วลูกเดียวด้วยนะคะรีบเอาเลยอุ้ยตัวนั้นลายจุดเหมือนกันป้าบอส อ๋อไม่เหมือนโอเค <laughs> หัวใจกับลายจุดหัวใจกับลายจุดเนี่ยเป็นโทนดำก็สวยนะใครว่าโทนดำไม่สวยโทนดำอย่างเงี้ยคือใส่แบบว่าเที่ยวนะขาวดำน่ารักน่ารักเลยอ่ะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะ เท่านี้เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีตัวไหนมาไลฟ์มาจัดโปรให้ราคาพิเศษหน้าไลฟ์เผื่อแบบมีหลุดๆอ่ะเซลให้อ่ะลูก 4-5 พันเอาไปเลยตัดราคาตัดใจพรุ่งนี้รอติดตามอีกนะคะมีไลฟ์สดทุกวันนะลูกค้าไปแล้วไปแล้วนะคะฝาก 55L ด้วยเนี่ยจะหมดเร็วมันจะหมดเร็วมัน ทำอะไรอ่ะ อยากกลับบ้านแล้วลูกค้าน้องแอดมินอยากกลับบ้านใจจะขาดฝากไว้ด้วยพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ